เจนสวัสดีครับเจนลลดาสวัสดีครับ แล้วจอมสวัสดี เจอนานนี่เพื่อนมหาลัย โมโมสวัสดีทีทีสวัสดีที โควิดไม่ได้ไปไหนเพื่อนโควิด อยู่แต่บ้าน ลูกนกเป็นไงบ้าง เฮ้ย เฮ้ยน้องดุนสวัสดีน้องดุนคิดถึงน้องดุนว่ะ มอนมาแล้วงั้นเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่าให้พี่คิมฟังพร้อมกันเลยก็ได้ ยังไงยังไงนะ มาดิ ผมส่งละผมผมรับคำขอพี่คิมละ
สวัสดีครับ
เฮ้ยพี่สวัสดีพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
คุณช่างสูงส่งเหลือเกินผมต้องเหงยคอคุยกับคุณเพราะว่าผมตั้งกล้องสูงชิบเป่งเลย
พี่ไม่รู้ว่าผมเป็นเทวดา
เทวดาเหรอเตอร์ดี ผมใส่มั่งได้ไหม
ไฟ
เนี่ยอยากใส่ด้วย
ไฟห้องพี่อย่างสวยอ่ะ
ใช่นี่แหละช่วงนี้มันว่างไง
อ่า
ช่วงนี้มันว่างก็เลยแบบช่วงนี้ก็เลยไม่มีอะไรทำอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออ
พี่ผมมีเรื่องจะเล่าให้พี่ฟัง
เอาเลยเหรอเปิดเปิดปุ๊บเอาปั๊บเลยเหรอ
ผมต้องต้องเล่าให้พี่ฟังผมไม่รู้ว่าพี่ได้อ่านทวิตผมหรือเปล่าว่าผมเก็บนกตกรังได้
ผมติดตามทุกอันเลยเขาอยากจะมาถามวันนี้นี่จะเป็น topic สำคัญเลยนะที่ จะคุยกันเพราะว่า
อะไร
คอปเตอร์บอกว่าคอปเตอร์เนี่ยเออ เก็บนกได้ใช่ไหมแล้วนกก็อ้าปากไม่ได้อะไรนั่นน่ะไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่พี่ อ๋อคือเมื่อสองวันก่อนครับผมก็คือที่บ้านผมมันก็ตั้งเหมือนกับว่าทำ หมูกระทะกันกินพี่ทำที่บ้านอะไรเงี้ยก็ไปตั้ง
อืม
อยู่ด้านนอกตรงสวนหน้าบ้านอะไรเงี้ยพี่ แล้วก็นั่งกินกันไปได้สักพักหนึ่งอ่ะได้ประมาณครึ่งชั่วโมงประมาณนั้นแหละมันอยู่ดีไม่มีเสียงแบบตุ๊บลงมาอะไรเงี้ยทุกคนก็ตกใจก็หันไปดู
อืม อุ้ย
อืมก็ตุ๊บลงมาตรงลานจอดรถหน้าบ้านผมก็หันไปดูก็
อืม
เออลูกนก คือมันเป็นลูกนกแบบเออแบบ คือตอนแรกยังไม่แน่ใจนะพี่ว่ามันเป็นลูกหรือเปล่าเพราะว่าดูแล้วมันจะเป็นแบบว่าก็มันเหมือนมีขนขนขึ้นแล้วแล้วก็ตัวประมาณกำมืออะพี่
อืม
กำมือก็เลยแบบ ลองไปดูคำนี้ก็ตอนแรกก็แบบเออไม่รู้จะทำยังไงอะไรเงี้ยก็เลยเคยอ่านเจอบอกว่าเหมือนกับ ให้เหมือนกับให้มันอยู่แถวๆนั้นไว้ก่อนเผื่อพ่อแม่มันมาหาอะไรเงี้ยพี่
อ่า
ก็เลย
นี่พี่ search ข้อมูลเลยนะพี่ search ข้อมูลเลยเกี่ยวกับลูกนกเนี่ยพี่ เราได้หาข้อมูลไหมจะเลี้ยงนกอ่ะมัน
ใช่ใช่ก็
sensitive มากเลยนะ
ใช่ใช่ครับ แล้วก็ก็เลยก็เลยปล่อยไว้แถวนั้นอยู่พักหนึ่ง พอปล่อยไว้แถวนั้นอยู่พักหนึ่งเนี่ยก็แบบมันมันประมาณแบบชั่วโมงสองชั่วโมงได้แล้วอะแล้วเหมือนกับด้วยความที่มันน่าจะตกมาบริเวณใกล้ใกล้คนอะพี่นึกออกปะ คือผมก็พยายามแบบว่าเออหลบแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบ
เออ
คือมันตกมาบริเวณที่มันใกล้คนตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยพ่อแม่มันก็เลยไม่ไม่ส่งเสียงเรียกไม่ไม่ตามหาอะไรเงี้ยมั้งพี่แล้วมันดึกแล้วด้วยอะกลางคืนแล้วด้วย ประมาณแบบสองสามทุ่ม ก็เลยตัดสินใจว่าเออเอามันใส่กล่องก่อนแล้วก็แบบไว้ใกล้ๆเดิม แล้วมันใส่กล่องคราวเนี้ยก็แบบคือไม่มีความรู้ไม่เคยเลี้ยงสัตว์มาก่อนในชีวิตนะพี่นึกออกปะ
เออเออ
แบบก็แบบไม่รู้จะทำยังไงก็แบบก็เลยแบบ ไปหาอ่านดูอะไรเงี้ยก็เลยเขาก็เลยเหมือนกับทุกคนก็เหมือนกับก็เลยถามในทวิตเตอร์ด้วยแหละถามแบบว่าเหมือนกับ โพสในทวิตเตอร์ว่าแบบเออผมควรทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีหลายคอมเมนต์มากก็เลยแบบลองไปศึกษาดูว่าเออไอ้นกเนี้ยมันคือนกอะไรอะไรอย่างเงี้ยพี่
แล้วมันคือนกอะไร
มันน่าจะเป็นนกเอี้ยงครับ
นกเอี้ยงเลยเหรอ
ใช่ครับ
นกเอี้ยง
ใช่มันน่าจะเป็นนกเอี้ยง
นกเอี้ยง อ๋อเออใช่ใช่หน้าตาคล้ายๆปัดเหลืองๆอะเนาะ
ใช่
ใช่ปะ
ก็เลยแบบ ก็เลยปล่อยก็พอใส่กล่องปล่อยมันไว้ก็ดูสักพักหนึ่งแต่คราวเนี้ยก็แบบ มันก็ไม่มีอะไรมาอีกแล้วแบบด้วยความที่ว่าบ้านผมอะตรงลานจอดรถอะมันจะมีแมวจรอะมานอนทุกทุกวันอะทุกเช้ามันจะตื่นแล้ววิ่งออกไปอย่างเงี้ย ผมก็กลัวผมก็กลัวว่าแบบถ้าสมมติว่าแบบพ่อแม่มันไม่มาเอาจริงๆอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าเดี๋ยวแมวมันจะมาขยุ่มไปผมก็เลย
อืม
ผมก็เลยเออตัดสินใจว่าแบบเอามันมาเข้าบ้าน เอามันมาเข้าบ้านแต่ว่าแบบ
อืม
ก็แบบก็แบบ ก็ตอนแรกเหมือนกับก็ไม่รู้วิธีเลี้ยงอ่ะพี่ก็แบบว่าเอามันเข้าบ้านก็ทำให้มันแบบรู้สึกปลอดภัยที่สุดก่อนผมก็หาแบบเหมือนกับไอ้เหมือนกับเป็นแบบที่รองแก้วที่มันจะเป็นแบบว่ารองแก้วกระดาษเหมือนเวลาเราซื้อกาแฟแล้วมันจะให้มาพี่นึกออกปะ
อืมอืมอืม
มาทำเป็นแบบที่ครอบมันให้มันรู้สึกเหมือนแบบอยู่ในรังเนี่ยเออแต่ว่าก็เลยแบบลองสังเกตอาการมันดู ก็เหมือนตอนแรกมันก็เหมือนกับมึนๆแล้วก็เดินไม่ค่อยไหวอะไรอย่างเงี้ยพี่ แต่ว่าพอมันไปอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็แบบกกผ้าให้มันอุ่นๆหน่อยหากระดาษทิชชู่รองใช่ไหมพี่มันก็ดูแบบสบายแล้วมันก็หลับไป ผมก็แบบลงมาดูอาการแบบตลอดเลยว่าแบบเอ้ยมันแบบมันเป็นอะไรหรือเปล่ามันแบบมันตุยหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
ก็เห็นมันหลับหลับแล้วหายใจอยู่ก็เลยแบบอ่ะโอเคสบายใจแล้วก็ตอนวันรุ่งเช้าวันรุ่งขึ้นก็เลยแบบรีบสั่งอาหาร
อืม
อาหารนก อาหารนกแบบเฉพาะของมันอะนกที่แบบเป็นนกเอี้ยงอะไรเงี้ยพี่
อืม
เออมาแล้วก็แต่ว่าก็ตื่นมาตั้งแต่ประมาณแบบว่าหกเจ็ดโมงอ่ะพี่เพื่อแบบรีบมาดูมันว่าแบบเออจะลองให้อาหารมันอะไรเงี้ยตอนแรกมันไม่ยอมกินพี่
อืม
มันมันไม่ยอมกินมันไม่อ้าปากอะไรเงี้ยคือมันมองเรานะมันมันคือแล้วมันก็แบบเกาะมือผมนะพี่คือแบบเหมือนพยายามจับแบบมันก็ขึ้นมาเกาะมืออะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนกับพอเราป้อนอาหารมันอ่ะ มันมันไม่ยอมมันไม่ยอมอ้าปากก็เลยลองไปแบบ search ข้อเหมือนข้อมูลดูว่าแบบว่าเออทำไมมันถึงไม่ยอมอ้าปากเพราะว่าเมื่อคืนอ่ะที่เราหาข้อมูลมามันบอกว่า เออเนี่ยถ้ามันหิวอ่ะเดี๋ยวมันจะอ้าปากเองอะไรเงี้ยก็จะมีคนบอกว่าเออเดี๋ยวมันก็แบบกินเวลาประมาณนี้อะไรเงี้ยประมาณแบบว่าสองสามชั่วโมงเดี๋ยวมันก็ร้องอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ร้องก็เลยเจอไปเจอข้อมูลสำคัญอันหนึ่งบอกว่าเหมือนกับวัยเนี้ยมันเป็นวัยที่เหมือนกับโตมาแล้วประมาณหนึ่งอะพี่
อืม
เออ
อ๋อไม่ใช่แบบทารกตัวไม่มีขนเลย
ใช่ใช่คือมันมันมันโตแล้วประมาณหนึ่งมันลืมตาแล้วเออมันลืมตาแล้วแล้วก็
อ่า
เหมือนกับว่ามันอาจจะเคยเห็นหน้าแม่ของมันแล้วแล้วมันก็ชินไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า คือมันมันอาจจะยังไม่ชินกับคนกับผมอะไรเงี้ยก็คือต้องบังคับมันอ้าปากแบบเบาๆแบบเบาๆต้องต้องแบบคอยเกลี้ยกล่อมให้มันอ้าปากให้ได้เงี้ยแบบจับมันง้างปากนิดนึงตอนแรกก็แบบ
อ๋อ
ยากมากพี่ตอนเช้าอ่ะคือกว่าจะป้อนได้แบบป้อนได้คำหนึ่งคือแบบ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงได้อะต่อคำอ่ะ
อืม
แต่เหมือนกับพอมื้อที่สอง ก็แบบก็แบบพยายามไปพยายามกะกะดูคือผมก็ไม่รู้นะพี่ว่าแบบว่าผมต้องใช้เยอะขนาดไหนนึกออกป่ะในการที่แบบว่าจะป้อนมันแล้วแบบโอเคอะไรเงี้ยผมก็แบบอ่ะ
อืม
ไฟดับแป๊บนึงผมก็แบบกะกะแบบไม่เกินประมาณแบบสิบเม็ดอะไรเงี้ยไม่เกินสิบเม็ดประมาณแบบแปดถึงสิบเม็ดต่อมื้ออะไรเงี้ย ประมาณนั้นก่อนอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วจน
ก็คือทุกวันนี้ก็คือมันก็ยอมกินแล้วอ่ะ
ก็ก็คือยัง
แต่ยังต้องอ้าปากตลอด
ยังไม่ยังไม่อ้าปากเองครับผมแต่ว่าก็คือเหมือนกับ มันอ้าปากไงคือเหมือนมันไว้ใจให้เราแบบจับปากมันมากขึ้นแบบว่าเพื่อให้เราป้อนอาหารมันลงไปแล้วป้อนอาหารเนี่ยคือแบบว่ามันภาพมันอาจจะดูรุนแรงนะพี่แต่แบบเราต้องยัดให้มันถึงแบบคอมันอ่ะ
อืม อืม
มันถึงจะกลืนเพราะถ้ายัดไม่ถึงคอมันอ่ะมันก็จะคายออก
โอ้โห เออ
เออแต่ก็แบบอ่าแต่ว่าตอนนี้กินได้แล้ว
อย่างยากอ่ะ เออมันไม่เหมือนเลี้ยงเหมือนหมาเหมือนแมวอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ฮะ
ยากเหมือนกัน
ยากยากแต่ว่าดีที่ว่าไปอ่านมาแล้วว่า คือมันมันเป็นแบบว่ามันไม่ค่อยแบบ ไม่ไม่ค่อยสร้างความน่ารำคาญไม่สร้างกลิ่นไม่สร้างอะไรเงี้ยพันธุ์นี้นะ
อืมแล้วแล้วกะว่าจะเลี้ยงไปจนตลอดเลยหรือว่าเลี้ยงพอแข็งแรงแล้วก็ปล่อยออก
คือความตั้งใจผมคือน่าจะเลี้ยงให้แข็งแรงแล้วปล่อยออกแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมทำพลาดไปตั้งแต่ต้นนะกับการเอา น้องมาก็คือจริงๆแล้วอ่ะ จริงๆแล้ววันเนี้ยผมเห็นแม่มันแล้วแม่มันก็ยังบินอยู่แถวนี้แหละแต่ว่าที่เราพลาดไปคือเราจับมันเข้ามาแล้วพอเราจับมันเข้ามาแล้วเนี่ยมันตัวมันอะพี่ตัวมันจะมีกลิ่นของคน แล้วแม่มันจะไม่เลี้ยงครับ
ว่าเหรอ
ใช่ครับ
แล้วลองหรือยังอ่ะเผื่อแม่มันก็อยากจะคิดถึงลูกมันไง
วันนี้ผมลองแล้วพี่วันนี้ผมก็เลยแบบลองเอาเหมือนกับว่าทำเป็นแบบถาดเล็กๆที่แบบว่าไม่ได้แบบเป็นกล่องใหญ่ๆครอบขึ้นมาถาดเล็กๆที่แบบว่าให้ตัวมันแบบอยู่อยู่ข้างบนอ่ะ แล้วก็แบบลองก็คือตั้งแต่เช้าแล้วแหละ
อ่า
ได้ยินเสียงนกร้องมีทั้งนกกระจอกมีทั้งนกแบบขายาวๆบินมาแบบโฉบกินปลาแถวแถวคลองแถวบ้านอะไรเงี้ย มันก็จะแบบมันก็จะเหมือนกับดึงความสนใจตลอดแต่ว่าผมก็สังเกตเห็นแล้วว่ามันมีแบบนกเอี้ยงน่าจะเป็นนกเอี้ยงหัวงอนนะฮะ
อืม
อยู่แถวๆนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เหมือนกับมาบินบินวนแถวนั้นก็น่าคาดเดานะพี่คาดเดาว่าน่าจะเป็นพ่อแม่มันนี่แหละ แล้วก็เลยรอก็เลยผมก็เลยลองเอาถาดเล็กๆนะไปวางไว้ก็สังเกตการดูประมาณ
อืม
สามสี่ชั่วโมงได้แม่มันก็จะแม่มันก็แบบเหมือนกับอยู่มองอยู่ข้างบนแต่มันก็ไม่ลงมาหาอะไรเงี้ย
อืม
อืม
คือแม่มันก็คือก็ไปหาข้อมูลมาก็เลยบอกว่าพ่อมีกลิ่นคนแล้ว ก็เลยทำให้แบบ ไม่แม่มันไม่เอาแล้วอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ครับมันจะมันมันคือมันจะคิดว่าไม่ใช่ลูกอะครับ
อืม
ผมก็เลยอ่ะก็เลยเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่เราทำพลาดไปตั้งแต่แรกคือการไปจับมันเข้ามา ไปจับมันแล้วไปแบบ
อืม
ไปพยายามป้อนอาหารมันแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยก็ต้องตัดสินใจว่าก็คือก็ต้องเลี้ยงแต่ว่าความตั้งใจของผมนะพี่ก็ยังอยากจะปล่อยมัน กับธรรมชาตินะแต่ว่าณตอนนี้มันยังเป็นเหมือนกับขนขนปีกมันนะพี่มันยังไม่ใช่นกที่แบบ
อืม
ขนปีกงอกอ่ะ คือมันมีขนขึ้นเกือบทั่วตัวแล้วแต่ว่าขนยังขึ้นไม่เต็มยังบินไม่ได้
อืม
ตอนนี้วันนี้นะพี่อัปเดตอาการคือมันเริ่มเกาะได้แหละมันเริ่มเกาะขอบแล้วก็แบบยืนแข็งๆได้เกาะนิ้วผมได้ เกาะนิ้วผมได้แต่ว่าก็คือไม่ไม่
อืม
ไม่บินอ่ะเออผมก็พยายามเหมือนกับค่อยๆเหมือนกับขยับเนี่ยให้มันแบบออกกำลังกาย นิดนึงให้มันให้มันรู้สึกขยับได้ขยับปีกนิดนึง
ใช่ใช่เพราะว่ามันมันมันต้องต้องฝึกบินนะต้องใช้ประมาณกี่วันกี่วันอะไรเงี้ยต้องไปอ่านดูอะ
ใช่ ใช่ครับก็กะว่าเลี้ยงให้มันจนแบบมันแข็งแรงก็
สัปดาห์หนึ่งสองสัปดาห์
ใช่แล้วก็พอมันแข็งแรงเสร็จปุ๊บก็พยายามจะต้องฝึกให้มันไม่ติดเราอะไรเงี้ยฝึกให้แบบว่ามัน
อ่า
อาหารกินเองได้อะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยๆเว้นระยะห่างกับมันเรื่อยๆจนมันแบบรู้สึกว่าเป็นไปตามสัญชาตญาณของมันอะบินไปเองอะไรเงี้ยพี่
อืมเขาบอกว่าประมาณสองอาทิตย์กว่าๆเขาจะเริ่มไม่อยากจะอยู่รังผ้าแล้วอยากต้องฝึกกระพือปีกฝึกออกกำลังกาย
ใช่
เออซึ่งเป็นสัญชาสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดของนกอะไรเงี้ย ก็
ใช่
พี่ว่านะ ถ้าเขาจำหน้าแม่เขาได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยก็รอให้เขาแข็งแรงหน่อยเขาเขาอาจจะไปเจอกันหรือเปล่านกมันมีความทรงจำขนาดนั้นไหมไม่รู้เหมือนกัน
อืม เหมือนเหมือนกับว่าถ้าทำความเข้าใจคือถ้ามันแข็งแรงแล้วบินไปเองแล้วมันก็จะบินไปใช้ชีวิตของมันเองแล้วที่มันก็จะไปหาคู่ของมันเองอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืมแต่ยังแต่สุดท้ายมันก็ต้องคืนกลับสู่ธรรมชาติแหละพี่
ใช่เรา เราเลี้ยงไว้นานๆถ้ามันตายเดี๋ยวเราเฟลอีกเสียใจอีก
ใช่ฮะ
ดี เพราะงั้นเนี่ย ควรจะเวลาเลี้ยงนกเนี่ยสิ่งมีชีวิตใดๆเนี่ยถ้าเลี้ยงนะ เลี้ยงแล้วถ้าตายเนี่ยจะเสียใจเพราะงั้นเราจะต้องเลี้ยง วี อาร์ ดีกว่าแบบแบบ วี อาร์
เฮ้ย
คล้ายๆกับเรื่องอะไรรู้ป่ะ
เรื่องอะไรอะพี่
<laughs>
เฮ้ยคุ้นๆนะ
เรื่องนี้ไง โค้ชเทรนไงคิดไม่คิดไงวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้อ่ะ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
เออ ใช่พี่กูเข้ามาได้ไงวะพี่งงอ่ะ
เฮ้ยเขา
รู้ไหมเขา on เขา on ที่ วี ไอ ยู นะเออ
รู้ผมรู้ วี ไอยู
เออนั่นแหละเวลาเวลาเวลาสิบแปดนาฬิกาเนี่ยเขาเลื่อนขึ้นมา ใช่ เออแบบมีซีรีส์หนึ่งที่เรื่องที่คุณโปรดอ่ะฉายหลังอย่างนี้คุณดูต่อกันได้เลยอ่ะ แจ่มมากเลย
ใช่
อืมแจ่มเลย
<laughs>
ฟินทั้งวันเลยยี่สิบเจ็ดอ่ะฟินทั้งวันเลย
จริงฟินทั้งวัน
อืม อืม สรุปก็คือลูกนกก็คือ ปลอดภัยแล้วล่ะโชคดีที่อยู่กับคอปเตอร์นะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับคนนี้เขาปานีตอยู่แล้วนะครับ อืมแล้วคุณใส่แมสให้นกยังเพราะว่าเขาช่วงนี้เขาให้ระวังการจะตกไว้นะ รู้ป่ะ
เออจริงด้วยผมน่ะลืมใส่แมสให้นกนะ ใช่ไหม
<laughs>
ไม่ต้องใส่แมสให้ผมอาจจะใส่แมสให้นกถูกต้องไหมพี่
เออ ใช่ใส่แมสให้นกเพราะว่า เราเราเราไม่เป็นไรอยู่แล้ว
ใช่
เออ ซึ่งวิวอายุอ่านว่าวิวนะเออ
วิวใช่พี่
ใช่วิววิว
เฮ้ย
จะอ่าน วี ไอ ยู ก็ได้อ่านวิวก็ได้แหละ
พูดถึงแต่ว่าไปพูดถึงโค้ชเฟนโคตรแฟนอะผมโคตรตื่นเต้นนะพี่เอาจริงๆไป
คุณตื่นเต้นเหรอผมรู้สึกว่ามันน้อยไปหน่อยอ่ะผมอยากให้มันเป็นละครยาวจังเลย
เอาก็ไม่แน่ใครจะรู้พี่ใครจะรู้
อืมแต่ก็ตื่น แต่แต่ตื่นแต่ตื่นเต้นแต่ตื่นเต้นเพราะอะไรรู้ว่าเรามีเวลาถ่ายกัน
เพราะอะไรพี่
เรามีเวลาถ่ายกันน้อยจนไม่ได้ดู playback อ่ะพอไม่ได้ดู playback อ่ะมันเลยไม่รู้ว่าตัวเองเล่นอะไรไปบ้างเว้ย แล้วมันนึกภาพไม่ออกเลยว่าเขาจะลำดับเรื่องราวมาประมาณไหนคือศูนย์มากๆอ่ะ
อืม
ก็เลยตื่นเต้น
ใช่
กลัวทำออกมาไม่ดีด้วยแหละ
แต่ว่าแบบ
อืม
ที่พี่ทีมงานของทางเราเขาได้ดูแล้วนะเห็นเขาว่างั้นนะ เขาบอกว่าแบบ
ใช่เขาว่า
เขาบอกว่า ไม่ต้องพูดอะไรมากวันที่ยี่สิบเจ็ดอะ โหลดวิว เตรียมรอดูได้เลย
คือเขาว่ามันดีจริงๆใช่ไหม
ฟินจัด เขาบอกว่าฟินจัด
เออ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 พี่พี่ทีมโชว์ริวเคนเขาก็บอกว่าเอ้ยเขาชอบเรื่องนี้ที่สุดเลยอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งพูดอย่างนี้ยิ่งเรากดดันดิกดดันตัวเองมากเลยอ่ะคอปเตอร์ เดี๋ยวพี่หาฟิลเตอร์คอปเตอร์คอปเตอร์ไปคิมคิมมอนคอฟอยเวอร์ นี่เองไง
เฮ้ยโมกิคิมมอน
เฮ้ยพี่มีโมเกียพี่มีโมกีเว้ย
ผม
คุณมีคาโมไมล์คุณไหม ไม่เคยนะไม่เคยโหลดมีอยู่ดอกของคุณนะ แต่ผมอยากได้ไอ้ของคุณว่ะ
ผมมี ผมมีอันนี้ผมมี
ผมจะต้องทำยังไงอ่ะ
นี่พี่ผมมี
เอามีคอปเตอร์ใช่ไหม
เอ้ยทำไม
เฮ้ยผมมีขนตา มันสไลด์ไปเรื่อยๆไง คอปเตอร์อันนี้น่ากลัวมากเลย
ผมผมมีนี่
พี่เวียนนี่ เฮ้ยพ่นไฟได้ด้วยอ่ะ ไอพี่อยากได้
พี่กระตุกอ่ะพี่หายไปอ่ะช่วยด้วย พี่คิมพี่คิมหายไป พี่คิมหมุนติ้วอ่ะ อ่า ฮัลโหลสวัสดีครับ มีการตอบรับจากเลขหมาย ของคุณคิมมอนในขณะนี้ไหมครับ พี่คิมลองออกแล้วเข้าใหม่ไหม <laughs> ตอนนี้พี่คิมหลุดนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอพี่คิม request กลับเข้ามา ฟูฟูฟู อ่ะ
มาแล้วเออมันหนึ่ง เดี๋ยวหาฟิลเตอร์ก่อน
เฮ้ย ของคุณพ่นอะไรได้ของคุณพ่นอะไรได้ เอ้ยคุณพ่นพ่น
พ่นหมาป่า
เอ้ยคุณพ่นหมาป่าผมพ่นไฟอ่ะ
ผมว่าเจ้าเดียวกันว่ะดูทรงแล้ว
<laughs>
เจ้าเจ้าเดียวกันเออ
เฮ้ยพี่ผมเล่น Resident Evil จบแล้ว
จริงเหรอคนเชียร์จังเลยเนี่ยเชียร์ให้ผมเห็นเขาเห็นคุณทำ
เออ
reaction เงี้ย เออก็เลยแบบเชียร์ให้ผม
ผมเล่นจบแล้ว
นี่ผมจะใส่ฟิลเตอร์นี้เพราะว่ามันฟุ้งฟิ้ง
เฮ้ย เห็นไหมดูจากการเลือกฟิลเตอร์อ่ะก็รู้แล้วว่าโพลไหนพี่วันเราต้องเลิกหลอกตัวเองสักที
อะไรเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไรเนาะ
คุณต้องเลิกหลอกตัวเอง
พี่ไม่มีลุยวีตงมีแต่นี่ก่อนโต เห็นไหมล่ะ พี่อยู่ทะเลทรายนะเว้ยดูในแว่นพี่นะ
เฮ้ย อย่างเฟี้ยวอ่ะ
เหมือนช่วงต้นมันช่วงแบบเอ่อสาระนะครับ <laughs> หลังจากนั้นคือเล่นฟิลเตอร์กันแล้ว
เออ
แต่ก็ดีดีดีแล้วล่ะเขาอาจจะเป็นแล้วตั้งชื่อยังอ่ะ
ฮะตั้งชื่ออะไรพี่ตั้งชื่อนกอะนะ
อืม
ยังเลยพี่แต่จะว่าไปเมื่อกี้พี่ใส่แว่นอ่ะ พี่ใส่แว่นเมื่อกี้เหมือนอยู่นะ
เออ เหมือนแบบพวกมาเฟีย
เหมือนบอดี้การ์ด
เนาะ
เฮ้ย
บริการอันเนี้ยไม่เหมือนเพราะมันแค่ฟิลเตอร์แต่ของจริงๆเนี่ยต้องนี่เลยครับผม The Million Boy Concert
เฮ้ย
นี่คอนเสิร์ตนี้นี่ของจริงเพราะว่าเราสองคนนี้จะได้ไปเป็นบริการนะ เออใครที่แบบว่า สามารถยังมาสามารถซื้อบัตรได้นี่ใช่ไหมช่วงนี้เขายังเปิดซื้อบัตรอยู่นะรอคนรอคนให้ช่วงนี้โควิดเขาก็เลยขยายเวลาปกติเนี่ย ทางทางแกรมมี่เนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยแบบขายยาวๆนะรอบนี้เขาขายยาวๆเลยเพราะว่าเขาเข้าใจคนเนี่ย
ใช่
เออก็ไปดูกันได้นะครับผมเพราะว่า
อืม
process ที่เขาประดิษฐ์ออกมาเนี่ย หนักหน่วงนะครับผมขนาดที่แบบยังไม่ได้นัดซ้อมกันเพราะว่าสถานการณ์เนี่ยก็ยังมีแบบงานมาซ้อมที่บ้านกันเลย ให้โจทย์ให้อะไรมาทำกันบ้านกันนะครับแล้วก็คิดโชว์
อ่า
แจ่มมากๆเสียงพี่ชัดเจนดีใช่ปะ
แจ่มดีพี่ ชัดเจนพี่โคตรชัด
โอเค พี่ใส่ไอ้นี่ไง
แจ๋ว
เนี่ยพี่ใส่ AirPods ป่ะมันเรียก AirPods ป่ะ
อ่าใช่ครับจะว่าไปเนี่ยไอ้ Million Boy Concert ผมก็แบบ ผมก็ตื่นเต้นนะพี่คือถ้าแบบทุกคนรู้ผมจะชอบแบบผมชอบ perform บนเวทีมากเลยแล้วแบบ มันนานแล้วอะไม่นี่มันนี่มันคือแบบเป็นปีแล้วอะที่แบบไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับการแบบโชว์บนเวทีเลย
อ่า เหมือนดวงปีนี้เราจะเปิดไปแนวเกี่ยวเกี่ยวกับอะไรแบบนี้เหมือนกันนะ อย่างที่เรารู้ๆกันว่าเดี๋ยวเราก็จะมีเพลงใหม่ที่น่าจะได้โยกกันอยู่
ใช่พี่
นะ
เออ
แล้วก็เออแล้ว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 ก็ยังจะมีคอนเสิร์ตเดือดๆอีกนะฮะอย่างน้อยๆเนี่ยสองคอนเสิร์ตแน่ๆ
ใช่
ซึ่ง โหน่าตื่นเต้นมากแต่โชคร้ายตรงที่โควิดมันไม่หายแล้วมันก็มีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนี่แหละ ไม่งั้นนะมันแน่เลยอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกดูผลดูผลงานดูผลงานเราที่ตอนนี้ก่อนนะครับอีกสองวันเองนี่
มา ครับผม
ใช่ปะวันนี้วันที่ยี่สิบสี่หรือยี่สิบห้ายี่สิบสี่นี่หว่าอีกสามวัน
ใช่ ก็วันพฤหัสเนี่ยวันพฤหัสเนี่ย
ใช่ อยากให้ดูกันครับเพราะว่าเราก็จะดูไปพร้อมกับพร้อมกับทุกคนเลยเฮ้ยวันนี้เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวันอาทิตย์ผมไปซื้อทีวีมาแล้วมันเพิ่งได้วันนี้
ใช่
เออผมซื้อทีวีซื้อให้ซื้อทีวีเพิ่งรู้ว่าไอชีอ่ะเขาไอ้นี่แล้วนะ
ซื้อทีวีอ่ะ มีในสมาร์ททีวี
เขาเข้า เออมีในสมาร์ททีวีละ
อ่า
รอบรอบหน้าผมสบายแล้วดู Gen Y สองสบายแล้วไม่ต้องมานั่งดูในมือถือละ
อ่า
คล่องตัวคล่องตัว โอ้นี่แต่ตอนนี้ดูวิวก่อนดูวิวก่อนเออดูวิวก่อนดูวิวก่อน
แล้วดูวิว
ดีใจนะเพราะว่าปกติ
นะไม่ผมจะบอกว่าดูวิว
ดูวิว
ดูไอชีเสร็จหรือสักพักก็ต้องดู LINE ที วีด้วยนะพี่
เอาไปให้ครบทุกแพลตฟอร์มนะ
เออ
ไปให้ครบทุกแพลตฟอร์มเลยปะ
จริง
เอาทุกแพลตฟอร์มเลย
ครบทุกแพลตฟอร์มดิ That's my candy อ่ะ
ทุกค่าย เออ That's เออเออใช่ใช่
เออ
That's my candy ไลน์ทีวีป่ะ
ใช่ LINE ที วี
เขาบอกแล้วใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย kimcop ทุกแพลตฟอร์มว่ะ That's my candy นี่ก็โอเคเลยนะนี่ก็เรื่องเรื่องก็น่าสนใจดีครับแฟนตาซีดี ฮะแต่ว่า เนี่ยรออยู่เนี่ยรอเนี่ย อ้วนหมดแล้ว <laughs> พี่กินยับเลยคอปเตอร์กำลังกายก็ไม่ได้ออกปกติขี้หมูขี้หมาเนี่ยสัปดาห์หนึ่งต้องออกไปยิมสักวันสองวันใช่ปะ ไม่ได้ออกเลยแล้วแบบเล่นเกมก็ดึกอะไรเงี้ยก็กินแม่งเที่ยงคืนตีหนึ่งตลอดเลยอะ หน้าบวมหมดแล้วเนี่ยอืม
นี่บวมแล้วเหรอพี่
บวมแล้วนี่ถึงตั้งกล้องไกลๆตั้งกล้องไกลๆกันหนักเลย
ผมลองตั้งกล้องอีก
อืม คอปเตอร์ใช้กล้องมุมเสยอ่ะคุณเนี่ยมันไม่มีความสามารถในการ fake เลยเออ
ผมไม่มีที่ผมไม่มีที่ตั้งกล้องแบบ
คนรู้จักยุคสมัยเซลฟี่ไหมมันต้องดึงกล้องขึ้นไปสูงๆอ่ะ เดี๋ยวลองดูที่ลองทำอย่างนี้อย่างนี้ดูดิ นี่จะดูหล่อคนนี้ดูดิโอ้โหหน้าตาอย่างกับแบบเกาหลี
네, 저는
เออ
너라입니다.
กินละไม้
ยังยังไม่กินเด้อ
เออหิวข้าวเด้
เอออันนี้ไม่น่าใช่เกาหลีนะ
หิวข้าวเด้
อันนี้จะอีสานนะ
บ่มีตังค์เด้ เขาตั้งหน่อยเด้
อะไรเด้อ เหมือนเสียงพี่มันจะ delay delay มาหาผมนิดนึงอ่ะ
มันจะ delay ยังไงอะ
อย่างนี้ไง
ทำไม delay คืออะไรวะมันมีเสียงสะท้อนเหรอ
ไม่ไม่ใช่เสียงสะท้อนหมายถึงว่าแบบว่าผมจะรู้สึกว่าแบบว่า ผมจะรู้สึกเหมือนช้าๆป่ะไม่รู้อะ
เหมือนกันคอปเตอร์จะตอบพี่แต่ละอย่างพี่ก็ต้องรอคอปเตอร์โหลดอยู่เหมือนกัน
อ่า
พี่ถึงชอบไป อ๋อไลฟ์สดใน อ้าวไปว่าไอจีเขาทำไมวะไม่ไม่ช่างมันเถอะ เออ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรครับขอบคุณ Wi-Fi ด้วยครับ <laughs> ไม่เป็นไร Wi-Fi เรา เออเฮ้ยมีบ้าเขาอีกไอ้เบนเอ้ยคิมมอนเอ้ย เนี่ยแหละนี่แหละตอนแรกตอนแรกไออาร์บอกว่า save live ด้วยนะนี่ยังหนักใจอยู่เลยว่าที่เราคุยกันสองคนเนี่ยมันจะมีอะไรที่ save live ได้ไหม เออ อ่า
เฮ้ยพี่เคมาพี่เคพี่เค
ใช่เหรอ
เออห้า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 อะไรบอกว่าเน็ตบง
ไอ้ลงเค ลงเคเน็ตเน็ตเราว่งหรือเน็ตเขาว่งวะ
เออเน็ตใครบง
พี่แต่พี่เห็นคอปเตอร์พี่เห็นคอปเตอร์ไม่ตุกนะคอปเตอร์เห็นพี่ตุกปะล่ะ
ไม่ตุกแต่ถ้าถ้าถ้า
เออไม่ได้
ถ้าผมตุกก็เป็นอย่างเงี้ยตุกเออเออ เออ
เอออันนั้นก็อันนั้นเป็นโรคแล้วอันนั้นเป็นโรคแล้ว
กระตุกชักกระตุก
เป็นไงไฟห้องพี่เป็นไงเลิศไป
เจ๋งพี่เหมือนเพลง
อ่าเฮ้ยแป๊บนึง
เหมือนเพลง Whenever
ช่วย อืมอืม เจ๊ง ลงทุนนะเนี่ย ตอนนี้สั่งไฟ อาร์ จี บี มา เดี๋ยวพอไฟ อาร์ จี บี มาก็จะล้อมแบบรอบห้องก็จะมีไฟฟึบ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 เอาเป็นห้องแบบห้องล่อมากห้องล่อ
อ่า อ่า
ล่อยุงล่อแมลงล่ออะไรเข้ามาในนี้
อ๋อ ผมกำลังจะถามเลยโอล่ออะไรครับพี่
<laughs> ล่อยุงล่อแมลงเลย เออ คือเปลี่ยนหลอดไฟเลยอะจากหลอดไฟแบบคอปเตอร์นะสีไข่ๆอ่ะพี่หมุนพี่เปลี่ยนหลอดไฟเอาฝั่งหนึ่งเป็นสีน้ำเงินฝั่งหนึ่งเป็นสีแดงอืม
อ๋อ
ก็จะยิงยิงใส่กำแพง
ของผมมันเป็นจานแบบ ยู เอฟ โอ อ่ะผมบอกไม่ถูกเหมือนกันผมงงๆอยู่แต่ว่ามันไฟมันเป็นแผ่นแผ่นแบนๆอ่ะ
มี ไฟแผ่นแบนๆใช่ปะคุณมันใช้เต้ามันใช้เต้าเดียวกันกับไอเนี่ยคุณเคยเห็นอ่า
ใช่
ใบเฟิร์นโฆษณาไหม หลอดไฟที่ใบเฟิร์นโฆษณา
อ่าฮะ
สวัสดีค่ะ ใบเฟิร์นยินดีรับใช้ค่ะ
อ๋อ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 นึกออกนึกออก
แล้วก็แล้วแล้วก็พูดขึ้นมาบอกว่า ขอไฟปาร์ตี้มันก็จะเปลี่ยนไปไฟบึบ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 ไฟทำงานบึบบึบบึบเอ่ออะไรอย่างเงี้ยไฟเหลือง
อ๋อ แล้ววันนี้พี่ใช้แบบนั้นเหรอ
พี่ไม่ได้ใช้แบบนั้นเพราะว่ามันสิ้นเปลืองเกินไปพี่ก็ใช้ไฟหลอดธรรมดาร้อยกว่าบาทแต่เราใช้ลูกเล่นเอา ใช้แบบเทคนิคทางแบบว่าความฉลาดชาญฉลาดในการ
เอ้ย
หักเห